ค่ะเดี๋ยวอิงพาท่านผู้ชมมาเอา แก้วมังกรไปปักชำนะจ๊ะเราก็สิบอก ท่านผู้ชมว่า ให้ให้เอาตรงนี้จ้ะมองนี่ แตกหักได้ไวจ้ะ หากิ่งที่แก่ๆจักหน่อยเด้อจ้ะ ค่ะวันนี้อาหญิงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้อาหญิงจะพาท่านผู้ชมมาเอากิ่งของแก้วมังกรไปปักชำนะคะวันนี้จะเอาสองวิธีสองเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะคะปลูกง่ายๆแบบปักชำง่ายๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะถ้าใครสามารถอยากปลูกแก้วมังกรไว้กินเองไว้รับประทานเองนะคะเหลือกินก็แบ่งปันญาติๆพี่ๆน้องๆค่ะปลูกเยอะก็ได้ขายได้นะคะสามารถที่จะว่า มีลูกค้าขนาดของหญิงสองต้นนี้นะคะยังมีลูกค้ามาจับจองไว้เลยนะคะขอบอกว่าขอให้สุกก็คือเอาไปส่งให้เลยนะคะนี่แหละค่ะคือผลดีนะคะผลดีคือเราได้กินด้วยแล้วเราก็ได้ขายด้วยนะคะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะหลายสิ่งหลายอย่างผสมผสานกันเราก็สามารถวันหนึ่งเราก็ทำเป็นเงินได้หลายบาทหลายตังค์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูไปเอากิ่งของแก้วมังกรกับเองนะคะที่ เพื่อว่าจะไปปักชำนะคะไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
นี่นะคะแล้วก็มาดูค่ะว่ากิ่งไหนที่ แก่จัดนะคะให้เราเอา กิ่งที่แก่จัดแล้วก็จะมีข้อต่อแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม นี่เขาจะเป็นป้องๆข้อๆอยู่นะคะนี่ เราก็จะตัดเอาตรงนี้เลยนะคะตัดตรงล่างนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ได้แล้วหนึ่งกิ่งนะคะ นี่ก็สามารถเอาได้อีกนะคะ ตัดเลยนะคะ ปึ๊บนี่ นะคะ แล้วก็ดู กิ่งไหนที่แก่จัดนะคะนี่ตรงนี้อีกตรงนึงได้เลยเนี่ยเนี่ยออกเป็นสองแง่งพอดีเลยเนี่ยเห็นไหมคะนี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ จะแตกออกมาสองก้านนะคะนี่ นี่ตรงนี้นะคะ ตัดออกมาเลย ก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ใช้ขาตั้งกล้อง ไม่มีใครช่วยวันนี้ทำคนเดียวนะคะ อย่าลืมหากิ่งที่แก่จัดนะคะอึ๊บ เดี๋ยวถ้างั้นอาอิงขอตัดเอากิ่งของแก้วมังกรก่อนนะคะ ทีนี้ ค่ะ หลังจากที่เราได้ตัดกิ่งปักชำของ แก้วมังกรมาแล้วนะคะ ในลักษณะก็บอกว่า หาเลือกที่ต้นแก่ๆลำแก่ๆนะคะ จะได้ติดรากไวๆค่ะ เขาไม่ชอบน้ำนะคะ เวลาเราปักชำแล้วเราก็ ลดน้ำแดดนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็พามาดูที่ได้เพาะชำไว้ก่อนนะคะ นี่ไงนะคะ นี่เขากำลังเกิดรากนิดๆแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ที่เราเอากิ่ง แก่จัดมาปักชำนะคะ เขาก็จะเกิดรากในเห็นไหมคะเนี่ยนี่ นี่จะเป็นตอนี่นะคะ ที่ตัดออกมาแบบนี้นะคะนี่ อืมนี่ค่ะ กำลังจะเกิดรากใหม่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ นี่ข้างในเนี่ยค่ะ กำลังจะเกิดรากเหมือนกันนะคะ เอาออกมาก็ได้ เอาออกให้ท่านผู้ชมดูก็ได้อะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกให้ท่านผู้ชมดูเลยก็ได้นะคะ เนี่ย นี่ เห็นไหม นี่ไง เอาค่ะ เอาแกะออกมาให้ท่านผู้ชมดูเลยก็ได้นะคะ เห็นไหม ออกรากออกมาเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย เพราะชำง่ายค่ะ สามารถเอาไปปลูกได้แล้วได้ด้วยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมโอ้ยออกรากยาวเลยนะคะ นี่ไง นี่ อันนี้เรามาปักชำไว้ก่อน เผื่อ อันนี้ที่เราเอามาปักชำไว้ก่อน คือเราสามารถที่ว่าสะดวกตอนไหนเราถึงเอาไปลงแปลงปลูกนะคะ เอาลงถุงเดิมเลย เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะคะ ปักลงไปเลย นี่ขนาดนี้ยังเป็นรากออกมาเลยเห็นไหม ถ้าแก่จัดเนี่ย เพราะชำง่ายค่ะ เราก็รดน้ำตรงนี้ให้ชุ่มนะคะ พอรดน้ำ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ก็ปักชำลงไปเลย ทิ่มลงไปเลย ง่ายๆนิดเดียว เอาพิง นี่ชิ้นเล็ก อย่างนี้เลย นะ ปักชำลงไปเลยนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ นี่ นี่ แค่นี้ ก็เสร็จไปแล้วเนี่ย แล้วเขาก็จะแทงรากออกมาเอง อันนี้เราเอามาปักชำไว้ก่อน เผื่อเราสะดวก ปลูกตอนไหนก็ได้ นานแค่ไหนก็ได้ เราค่อยเอาไปลงแปลงปลูกนะคะ ถ้าถ้าใครอยากรีบด่วนลิ่ง เร่งนะคะ แล้วก็เอาไป ชิ้นอย่างนี้เลย ไปลงแปลงปลูกเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เองจะพาท่านผู้ชมไปปลูกด้วยกันเลยหนึ่ง ต้นนะคะ ก็ลงอย่างนี้เลย
อยากได้ยาวๆนะคะอายิงก็เลยต้อง ตัดมายาวหน่อยเพราะว่าอีกสัก หนึ่งเดือนก็จะปลูกแล้วค่ะ จะปลูกใส่ช่วงหน้าหนาวพอดีเลย ช่วงปลายฝนช่วงนั้นจะเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีจะพอมีเวลานะคะช่วงปลูกผักต่างๆช่วงทำสวนพอดีค่ะแต่ว่าจะปักชำไว้ไปปลูกตอนช่วงที่เราทำสวนพอดีนะคะช่วงจะเริ่มหน้าหนาวพฤศจิกาก็เลยเอามาปักชำไว้นิดนึงจะได้แตกรากไวๆเวลาเราไปลงแปลงปลูกนะคะ โอ้ยต้น ทิ้งไว้ก็ได้ นี่ต้นนึง ง่ายๆง่ายๆทำปักชำแก้วมังกรง่ายนิดเดียว ทีนี้นะคะเสร็จแล้ว ง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ชม ปักชำไว้นะคะปลูกต้นเดียวก็เหลือกินแล้ว พุ่มเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ค่ะ ก่อนที่เราจะเอากิ่งของแก้วมังกรมาปักชำแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มแล้วเราก็เอากิ่งของแก้วมังกรปักลงไปเลยนะคะ เว้นวันรดก็ได้ค่ะ หรือว่าสองวันรดก็ได้เราก็มาดูว่า ดินในถุงเพาะชำของเรานี้แห้งไหมเพราะเขาไม่ชอบน้ำนะคะจะได้ติดรากไวๆนะคะขนาดอยู่ข้างบนนี้เขายังติดเลยไม่เห็นเขาลงดินเลยนะคะนี่เห็นไหมนี่ไงจะปักชำง่ายเลยจะปลูกง่ายนะคะแล้วทีนี้เราก็ไปปลูกแก้วมังกรกันเลยนะคะหลังจากที่เรา นี่สามต้นนี้นะคะเองจะพาท่านผู้ชมไปปลูกแก้วมังกรนะคะนี่ได้มา สามกิ่งมีหนาม ระวังหนามนิดนึง เดี๋ยวเอาตัดยาวๆเลยเพราะว่าเราจะไปลงแปลงปลูกเนี่ย ถ้าเรา จะไปปลูกลงแปลงทันทีเลยตัดยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไปกันเลยจากทีนี้เราก็ไปปลูกแก้วมังกรกันนะคะ
ค่ะทีนี้อันดับแรกนะคะเราก็มาขุดดินขุดหลุม นะคะ วันนี้ ง่ายๆ สักสามต้น เอ้า อ้ามะเขือเทศก็ยังอยากมาเกิดนะตรงนี้เดี๋ยวต้อง ดูแลสักหน่อยแล้ว โอเคได้แล้วนะคะ
นี้นะคะ ทีนี้ ทีนี้หญิงก็ได้ขุดหลุมไปแล้วสาม จุดนะคะ ว่าจะปลูก ในมีตอไม้ตรงนี้พอดีเลยนะคะ อยู่ในสามต้น ที่เราปลูกแก้วมังกรนะคะเหตุผลที่วันนี้หญิงไม่ได้ใช้ ปุ๋ยรองพื้นอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าไม่ต้องการ เพราะว่าแก้วมังกรนี้ปลูกง่าย ไม่ต้องมี ปุ๋ยรองพื้นเราก็สามารถปลูกได้ถ้าเราเอาปุ๋ย รองพื้นใส่เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นรากเน่าจะติดรากยากนะคะ ในเทคนิคของอาหญิงนะคะ นี่ ปลูกเลย ปลูกลงไปตามปกติ ง่ายๆวันนี้ได้พิงที่พิงพอดีเลยนะคะ ดินกบธรรมดา ลงแปลงไปเลย ที่พิง ได้แนบพอดีนะคะ แนบกับกิ่งพอดีเลย หันนิดนึง หันหาที่เกาะดีๆเนี่ยถ้าเขาแนบแนบ เออพอดีเลยนะเนี่ยได้ที่เกาะพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ ก็จะแนบ หาที่นิดนึง เขาแนบกับตรงนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ หลังจากที่เอาลงดินแล้วก็กบนะคะแล้วก็จะ พิงใส่ตรงเสาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกต้นนี้ ต้นนี้ก็จะ เอาแนบไปเลยนะคะนี่ไง จะเกาะพอดีอันนี้เราก็จัดสถานที่ไงคะนี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็จะเอาลงดินอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วเราก็จะเอาเนี่ยแนบไปกับ ตอไม้เลยนะคะ เห็นไหม แล้วเขาก็จะรากเขาจะลง แล้วทีนี้รากเขาก็จะ ออกมาตาม จุดๆ คล้ายๆกับมือนั่นแหละ มือหรือรากก็ได้เรียกมือ ก็ได้เรียกว่ารากก็ได้นะคะ เขาจะเกาะไปลำต้นนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้คิดว่าก็คงจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ เอาในการเพาะชำแก้วมังกรแล้วก็ปลูกแก้วมังกรให้ท่านผู้ชมบางคนอยากปลูกแก้วมังกรไว้กินนะคะ อิงขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องอาอิง YouTube มาตลอดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เฮงๆรวยๆ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ